สวัสดีครับ ผม Tle Nattawoot นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง podcast ของ Tle Nattawoot นะครับ ตอนนี้อยู่ในซีรีส์ของปฏิบัติการไร้ตัวตนเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ อี พี นี้จะว่าในเรื่องของปรับทัศนคติความคิดเพื่อพิชิตเป้าหมายนะครับ ด้วยความที่จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมว่ามันก็หลายๆคนก็เคยได้ฟังมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง mindset ทัศนคติหรือว่ามุมมองนะครับ ก็มันจะมีผลกับเราอย่างไงนะครับ สำหรับคนที่ ที่เคยได้ยินก็พอจะเข้าใจในเรื่องนี้ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ถ้าคุณ กำลังจะฟัง podcast ตรงนี้แสดงว่าคุณก็กำลังเริ่มจะทำการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวคุณ หรืออาจจะเปลี่ยนอยู่แล้วแค่มาบังเอิญฟัง ก็ลองรับฟังดูแล้วกันครับ เรื่องของทัศนคตินั้นนะครับ ตัวผมเองนะครับ ก็เคยเจอครับ ผมคนนึงนะครับในอดีตนะครับ ประสบปัญหาเรื่องทัศนคติอย่างมากนะครับ เพราะว่า ผมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มีความ คิดคิดมากนะครับ คิดมากหรือว่า คิดคิดลบอะครับ ค่อนข้างคิดลบหรือว่าไม่ค่อยไอ้นี่มากมาย นะครับ ตัวผมเองก็จะกลายเป็นแบบนั้น ก็คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดลบมากๆเลยนะครับ คิดลบมากๆ คิดลบไม่เคย ไม่เคย มีปัญหาทุกครั้งนี่ไม่เคยโทษตัวเองนะครับ จะโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ โทษสิ่งที่มองไม่เห็น ผมก็ยังเคยทำมาแล้วนะครับ อ่า คือตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยความที่เรายังไม่เคยเจอโลก แล้วก็ไม่เคยเจอการ มุมมองอื่นที่เราเคยเจอมากกว่า พอได้เติบโตมานะครับ อย่างที่ผมบอกผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ในเมื่อเราไม่ได้รับจากสภาพแวดล้อม เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมขึ้นมาเอง ผมก็สร้างจากหนังสือนั่นเอง ผมก็ได้รับจากหนังสือว่าเฮ้ย พอได้อ่านนะครับ ทำไมมุมนี้มันรู้สึก คุณเคยไหมครับ พอได้อ่านหนังสือที่มันแบบว่า มันเปลี่ยนความคิดเราครั้งแรก เราจะอ่านแล้วรู้สึกว่าอินกับมันเหลือเกิน อิน แล้วก็รู้สึกว่ามันมาก ฉันหยุดอ่านไม่ได้ โอ้โห ทำไมมันคิดอย่างนี้ เจอแบบนี้คิดแบบนี้อะไรแบบนี้ มันจะรู้สึกเปลี่ยนตัวเองเลย ผมก็ค่อยๆเปลี่ยนมุมมองนะครับ ค่อยเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนพฤติกรรมครับ ไปอยู่ในส่วนของเป็นคนเริ่มคิดบวกนะครับ เริ่มคิดบวก ก็ค่อยๆปรับคิดบวกมา ทุกครั้งที่ท้อ ทุกครั้งที่มีปัญหานะ โห เมื่อก่อนนะ ผมจะ เรียกว่าใส่โซเชียลนี่ใส่เต็มๆเลยครับ โพสต์ลงโซเชียล โพสต์ทุกอย่าง ให้รู้เลยว่าตอนนี้ฉันกำลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ คลุกรุ่น โมโห กัดกุ้น หรือว่ากำลังท้อใจเสียใจ พอผ่านช่วงนั้นมานะครับ พอผ่านได้เจอหนังสือ ได้เจอบุคคลที่เขาเป็นคนที่แบบมีทัศนคติที่สุดยอดอะแบบ แล้วเราก็ลองลองดู เฮ้ย ทำไมเหตุการณ์นี้เขาคิดแบบนี้มันเริ่มเรียนรู้ เรียนรู้ไป แล้วมาเจอนะครับ การที่เรามีทัศนคติที่ดีเท่าที่ผมเห็นนะคนที่ระดับคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเล็กน้อยมากมายระดับเริ่มจากเล็กๆก็ ผมว่าเขาต้องมีทัศนคติที่ดีส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้เช่นสมมุติถ้าเป็นเรื่องของการเรื่องเล็กๆเหมือนกับว่าการที่เราต้องการสอบให้ได้ถ้าเป็นมหาลัยนะ ก็ต้องมีทัศนคติเชิงบวกที่ไม่ยอมแพ้ยอมมุมานะที่จะอ่านหนังสือที่จะทบทวนตัวเนี้ย เป็นทัศนคติเชิงบวกเหมือนกันเมื่อเจออุปสรรคไม่เคยเจอปัญหา ลองถามคนที่พวกสอบได้เก่งๆที่หนึ่งดูว่าว่าเขา เขาเขาทำอะไรเขาผ่านอะไรมาแล้วเขาไม่รู้สึกเหนื่อยมั้งเหรอเพราะผมเคยนะแบบผมเป็นคนไม่ค่อยอ่านหนังสือในตอนก่อนหน้านี้ ผมก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันเก่งจังวะมันหัวดีอะไรจริงแต่พอเริ่มโตมาเริ่มรู้ว่าการที่เขาจะได้ที่หนึ่งหรือการที่เขาจะเก่งหรือเขาที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะต้องผ่านกระบวนการในการฝึกตน ผ่านกระบวนการ กัดเกลานิสัยนะครับขัดวินัยตัวเองนะครับทำในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำให้มันได้ตลอดสม่ำเสมอเขาถึงมาถึงจุดจุดนี้ นี่เองนะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าความสำเร็จไม่เกิดมันไม่ได้เกิดจากความฟลุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือโชคชะตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันเกิดจากการลงมือทำอย่างน้อยก็ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอาจจะเป็นเรื่องของความฟลุกโชคชะตาก็ว่าไปแต่ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการ มีวินัยลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและปรับปรุงพัฒนา นั่นแหละครับ วันนี้ผมก็จะมา ขัดเกลาวินัยเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกขอเรียกว่า ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างทัศนคติหรือว่า มุมมองนะครับที่เป็นเชิงบวกที่สามารถนำพาให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็ สนุกไปที่ที่จะวิ่งสู่เป้าหมายนะครับ โอเค ทัศนคติที่หนึ่งนะครับ คุณต้องรู้ก่อนเลยว่าบนโลกนี้นะครับไม่มีอะไร perfect อ่าบนโลกนี้ไม่มีอะไร perfect นะครับ สิ่งนี้ผมก็ได้เรียนรู้เหมือนกันว่า คือดีผมเคยใช้คอมพิวเตอร์หรืออะไรมันเสียหรือมันนั่นมันนี่ผมก็เฮ้ยผมก็เริ่มเข้าใจว่าบนโลกนี้มันไม่มีอะไร perfect นะคุณจะไปคาดหวังให้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งคนใดคนหนึ่ง หรืออะไรก็ตาม perfect ก็เหมือนกับ Apple นะครับผลิต iPhone ขึ้นมาคุณว่ามัน perfect ทุกด้านไหมไม่ใช่มันก็ perfect มันก็ดีในด้านส่วนที่เขาชูให้มันดีไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับระบบปฏิบัติการต่างๆถูกไหมแต่มันก็จะไปด้อยในเรื่องของการ Open ในเรื่องของการซอส โปรแกรมหรือว่าการพัฒนาอะไรต่างๆมันก็ด้อยไปอย่างที่บอกไม่มีอะไร perfect อยู่ที่ตัวเราจะมอง ว่ามันเป็นยังไงแล้วตัวเราพอใจมันมากแค่ไหนมากกว่านะครับเพราะนั้นเวลาเจอปัญหาหรือว่าเจอปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยคนใกล้ตัวหรือว่าก็ตามพยายามให้รู้ว่ามันไม่มีอะไร perfect แล้วเวลาทุกครั้งคุณจะเคยเห็นคนที่ยิ่งใหญ่มากๆผิดพลาดเยอะแยะมากมายวอร์เรน บัฟเฟตต์ยังผิดพลาด คนเก่งแค่ไหนก็ผิดพลาดได้นะครับไม่มีอะไร perfect นะครับแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะเขารู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต้องเจออยู่แล้วครับความผิดพลาด เพราะเขารู้ว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไร perfect นะครับในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับอันนี้ก็เหมือนข้อที่เกิดมาเมื่อกี้คือคนเรานะครับต้องเจอความผิดหวังครับ คนเราทุกคนต้องเจอความผิดหวังก็สมมุติว่าเราทำ ทุกอย่างสมมุติว่าเรามีในใจมีเป้าหมายอยู่ประมาณสิบอย่างคุณประสบความสำเร็จแค่อย่างเดียวอีกเก้าอย่างคุณผิดหวัง มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่าพอผิดหวังแล้วมันจะต้อง ฟูมฟายนะครับคิดมากหรือว่าบางคนนี่ถึงขั้นแบบ ฆ่าตัวตายหรืออะไรเงี้ยมันมันผมว่ามันต้องใช้สตินิดนึงว่า มันทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้นะครับอยู่ที่ เรามีสติหรือเปล่าในระหว่างนั้น ต้องพยายามคุมสติคุมอารมณ์ให้เข้าใจแล้วก็ให้รู้ว่าความผิดหวังเป็นเรื่องปกติที่ ทุกๆคนต้องเจอนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามมันคล้องจองกันเหลือเกินครับความสำเร็จ ไม่มีถ้าไม่รู้จักล้มเหลวอ่าอันนี้ผมก็ประสบด้วยตัวเองและ ผมก็กำลังมั่นใจผมมั่นใจในตัวเองว่าผมกำลังก้าวไปไปสู่ความสำเร็จเพราะว่า ผมล้มเหลวมานะครับล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับล้มเหลวแต่ทุกอย่างที่ล้มเหลวมันสอนมันสอนให้เรารู้ว่าเรายังเตรียมตัวมาไม่พอมันสอนให้เรารู้ว่าเราเจอจุดอ่อนของเราแล้วว่า นี่แหละมันคือจุดอ่อนบานใหญ่มากที่เราไม่ได้สนใจมันเพราะเรายังไม่เข้าใจมันจนทำให้มันล้มเหลวและตอนนี้มันกำลังหล่อหลอมนะครับให้ผมเดินไปทีละ step ที step มุ่งสู่ความสำเร็จมุ่งสู่เป้าหมายที่ผมตั้งไว้ ไปทีละนิดสำหรับเพื่อนๆถ้าเจอความล้มเหลว แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วครับขอให้เดินต่อหาหนทางไปสู่เป้าหมายให้ได้ นะครับ และสิ่งสำคัญคือ ความสำเร็จจะเกิดได้ ต้องมา จากการลงมือทำนะครับอย่างที่ผมบอก บางคนคาดหวังตั้งเป้าหมายไว้ไม่ว่าจะเป็นสูง เล็กน้อยหรือว่าใหญ่แค่ไหน สิ่งสำคัญคือการลงมือทำนะครับเราคิดเราวางแผนอะไรเรียบร้อยแล้วก็ลงมือทำอันนี้ผมเจอด้วยตัวเอง ผมอ่านทฤษฎีมาเยอะแยะมากมายยังไม่สู้ลงมือทำประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเลยได้เลยนะมันแบบมันพอทำจริงแล้วมันเห็น เห็นภาพมากกว่ามันแต่เรามีทฤษฎีเพื่อ ประกอบการตัดสินใจเฮ้ยอันนี้เราอ่านเจอนะแบบนี้มันต้องควรจะเป็นประมาณนี้ แต่พอไปทำจริงมันจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยมากมายให้เราตามแก้ตาม ตามคิดพัฒนาแบบไปนะครับสิ่งสำคัญคือลงมือทำนะครับ และอันนี้ข้อนี้ เป็นสิ่งที่ผมทำอยู่เสมอนะครับณปัจจุบันก็คือการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดอย่าหยุดเรียนรู้นะครับบางคนนี่จบมหาลัยปุ๊บเป็นอันจบการเรียนรู้บางคนจบ มัธยมปลายก็ เข้าทำงานก็เป็นการจบการเรียนรู้ของตัวเองจริงๆแล้วการเรียนรู้มัน ตลอดทั้งชีวิตแหละครับ มันมีเรื่องใหม่ๆเรื่องที่แบบพัฒนาเรื่องเนี่ยอย่างที่ผมเจอเรื่องการพัฒนาทางอารมณ์ความคิดนวัตกรรมเทคโนโลยีธุรกิจ หรือโอ้โหเยอะแยะมากมายที่มันที่เรายังไม่เคยเจอบนโลกนี้นะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะ ออกไปเจอมันได้ลองอ่านหนังสือหาหนังสือที่คุณชอบหรือผมว่าหนังสือเป็นตัวเปลี่ยนแปลงและเข้าถึงเราง่ายที่สุดนะครับ เพราะนั้นอย่าหยุดเรียนรู้นะครับมันมีเรื่องให้เราเรียนรู้ถ้าเราอยากความประสบความสำเร็จเราจะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา นะครับอันไหนไม่เป็นวันนี้ไม่เป็นพรุ่งนี้ต้องเป็น ประมาณนั้นนะครับ และนี่ คือ ทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่ฟังถึง ตอนจบนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับฟังจนจบ และ อี พี หน้าเจอกัน สวัสดีครับ